สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าพาเลาะอีกแล้วนะคะพาเลาะอยู่แถวหนองคายแล้วค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านตีจะพามาดูอะไรอันหนึ่งนะคะ ตีจะพามาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่หนองคายเนาะวันนี้จะพามาดูการก่อสร้างนะคะ สร้างถนนก็ไส้นะคะ เพิ่มเติมมาด้วยเพื่อเรียกว่าอะไรทางกลับรถนะคะ มีทั้งทางกลับรถแล้วก็วงแหวนที่อลังการมากๆนะคะ วงแหวนรอบนอกเมืองนะคะเพื่อเรียกว่าทางต่างระดับก็แล้วกันเนาะนั่นแหละค่ะ เพื่อนกำลังสร้างนะคะ เพื่อนกำลังมีทางกลับรถและก็วงแหวนที่ใหญ่โตมากๆ ตีบอกได้เลยว่ามูลค่ามหาศาลนะคะ ไม่อยากพรรณนาเรื่อง อ่ามูลค่านะคะ เพราะว่าพูดตัวเลขไปก็ไม่ถูกค่ะทุกคนเนาะพูดตัวเลขไปก็ไม่ถูกรู้แค่ว่ามูลค่ามหาศาลนะคะ ถ้าเทียบเป็นเงินกีบถ้าอ่านตัวเลขก็ไม่ถูกหรอกค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านตีเคยอ่านแล้วแต่ตีก็อ่านไม่ถูกเนาะอันนี้ก็คือไปอ่านกันเอานะคะ ทุกคนดูค่ะเพิ่นสร้างมาใหม่อีกแล้วนะคะ เพิ่นสร้างเพิ่นเรียกว่าสร้างเพิ่งน่าจะ อ่าเปิดใช้งานได้ไม่นานนะคะ จุดพักรถนี้นะคะ ตีก็เพิ่งเห็นเนาะหรือว่าเป็นเพราะตีอ่าไม่ค่อยได้สนใจหรือเปล่านะคะ บนเส้นทางมิตรภาพนะคะ จากอุดรหนองคายจากหนองคายอุดรนะคะ เรียกว่าถนนหมายเลขสองถ้าตีจำไม่ผิดนะบรรยากาศตอนนี้นะคะ ต้นอะไรเพิ่นเรียกว่าดอกสีม่วงๆนะเพิ่นเรียกว่าต้นเปื่อยหรือเปล่าดอกเปื่อยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นบางช่วงก็จะเป็นดอกซากุระหรือเปล่าเพิ่นเรียกว่าเป็นเยื่อเป็นดอกเป็นยอยเป็นยอยหรือดอกกระดาษอะไรเงี้ยค่ะทุกคนบรรยากาศดอกไม้สวยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทุกคนบนท้องถนนเมืองไทยนะคะ บอกได้เลยขับรถไปฟินมากกับดอกไม้นะคะ ผู้หญิงกับดอกไม้เนาะพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะคะซึ่งสิ่งที่ตื่นเต้นมากที่สุดใครไม่ตื่นเต้นนะคะ ตีตื่นเต้นค่ะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างแปลกหูแปลกตามากเลยนะคะนี่ค่ะ เสานะคะ แค่เสานี้ก็อู้เห็นแล้วก็คงจะอ่าถ้าเป็นน้องใจน่าจะเป็นรูปเสาละรูปไม่ได้นะคะ อยู่กลางถนนเป็นรูปเสาของของมันก็กลัวมันจะหล่นทับรอทำเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องใจมาลูบเสานะคะทุกคน พูดถึงน้องใจคิดถึงน้องใจเนาะพี่พี่จีทุกท่านนั่นแหละค่ะตอนที่พาน้องไปเห็นนะเพิ่นเรียกว่าถนนมอเตอร์เวย์เนาะน้องใจอู้สะออนเสาหลายเสาใหญ่ค่ะถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก อะค่ะพี่พี่ทุกท่านก็ไม่ได้พาน้องขึ้นชมบรรยากาศน้องก็กลับไปแล้ว เดี๋ยวนี้น้องก็ไปเกาหลีแล้วนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะชมบรรยากาศนะคะ อันนี้คือการก่อสร้างการเปลี่ยนแปลงการพัฒนานะคะ ถนนเก่าขยายใหม่นะคะ ถนนเก่าขยายใหม่นะคะ ทุกคนขยายออกไม่รู้ว่าจะเป็นกี่เลนนะคะอุ้ยถนนอยู่เมืองไทยสับสนวุ่นวายมากๆนะคะสับสนอะไร ตีไม่รู้ว่าจะไปเส้นไหนดีนะคะ โดยเฉพาะวงแหวนนะคะ ทุกคนโอ้ยค่ะพูดถึงว่าถนนอยู่ที่เมืองไทยตีปวดหัวนะ ปวดหัวอะไรเพราะว่ามันหลายเส้นตีเลือกไปไม่ถูกค่ะตีขับรถตีไปไม่ถูกแน่นอนนะคะงงเป็นไก่กาแตกแล้วค่ะทุกเรียกว่างมเข็มในมหาสมุทรยังไม่ยากเท่าไป เลือกที่จะไปถนนเมืองไทยนะเพราะว่าอะไรถ้าไปผิดนะถ้าไปผิดนะเขาเรียกว่าชีวิตเปลี่ยนก็ว่าได้นะทุกคนตีโอ้ยกว่าจะกลับได้แต่ละที่นะคะ กว่าจะกลับได้แต่ละที่ไปได้ไกลมากไปประมาณ สามสี่ กิโลนะคะบางจุดนี้เป็นห้ากิโลก็มีบางจุดนี้ขับรถจะลืมก็มีนะคะถึงจะเห็นทางกลับรถนะคะพี่พี่ เอฟ ซี อันนี้คือพูดเรื่องจริงนะใครเจอบ้างนะคะคอมเมนต์มาบอกตีหน่อยนะคะเพราะว่าตีเจอเจอมาแล้วนะคะขับรถหลงทางนะคะอุ้ยไปหาที่แบบไปหาที่กลับรถนี่ยากมากนะคะไม่ใช่ว่ายากก็มีนั่นแหละค่ะแต่ต้องขับไปยาวยาวๆละค่ะแต่ก็ได้บรรยากาศเหมือนเดิมละค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านเนาะนั่นแหละค่ะตอนนี้ชมบรรยากาศนะคะอันนี้ตีขึ้นบนสะพานเขาเรียกว่าสะพานเขาเรียกว่าอะไรถนนก็แล้วกันนะถนนต่างระดับก็แล้วกันเนาะถ้าจะเรียกว่าสะพานก็ไม่ใช่นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะมุ่งหน้ารอบนอกเมืองหนองคายนะคะตีจะพาชมบรรยากาศในการก่อสร้างจะอลังการงานสร้างขนาดไหนนะคะวันนี้ชมกันไปยาวๆเลยจ้าข้างล่างนะเป็นแผงเยอะๆน่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจาก พลังงานแสงอาทิตย์นะคะน่าจะใช่นะคะเพราะว่าตีเห็นนานแล้วนะคะแต่ก็สงสัยเหมือนกันนะคะถามแฟนๆก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าอยู่ไกลไม่เคยเข้าไปดูสักทีนะคะนะคะทุกคนอู้ยิ่งใหญ่และอลังการมากๆนะคะทุกคนเนาะข้างใต้นะคะตรงที่ถนนวงเวียนตรงจุดนี้นะคะเราจะวิ่งข้ามเส้นทางรถไฟเนาะนะคะทุกคนเส้นไหนเป็นเส้นไหนถ้าแล้วเสร็จบอกได้เลยวุ่นวายเลยแน่นอนนะคะทุกคน วุ่นวายอะไรไม่รู้จะเลือกไปเส้นไหนนะคะกลัวไปผิดเส้นอย่างตีบอกแหละกลัวไปผิดเส้นนะคะกลัวไปผิดเส้นและกลัวไปแบบกลัวจะไปผิดทางด้วยอย่างเงี้ยค่ะตีกลัวไปหมดนะถ้าขับอะตีเห็นแล้วตีก็จะถามนะขนาดนั่งเป็นคนนั่งเฉยๆเนาะเป็นคนนั่งแล้วก็ถ่ายคลิปไปนะ อ่าแฟนตีเป็นคนขับตีถามไปถูกไหมถูกไหมไปถูกไหม <laughs> ถามย้ำแล้วย้ำอีกนะถ้าเจอถนนวงเวียนแบบนี้นะคะทุกคนไปถูกหรือยังอะไปไม่ถูกนี่งานเข้านะคะกลัวอะไรเดี๋ยวไปไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปไปอยู่ตรงกลางมอนี่กลับก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถูกนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันไม่มีทางกลับรถอย่างที่ตีบอกแหละเนาะ พี เอฟ ซี ท่านถ้าหลงไปแล้วก็ขี่ไปไกลไกลตีย้ำแฟนตีตลอดนะการขับรถเนี่ยตีถามว่าถ้าเจอถนนวงแหวนไปให้ถูกนะไปให้ถูกเพราะว่าอะไรอีกอย่างหนึ่งเราก็ถ้าพูดตามตรงก็คือบ้านนอกเข้ากรุงนะคะทุกคน โดนๆทีเธอหนึ่งนะคะที่จะเห็นเจอหรือว่าเจอกับความเจริญแบบถนนสางกันยิ่งกว่าใยแมงมุมแบบนี้นะคะทุกคน เนาะถ้าทำเสร็จตีว่ายุ่งแน่นอนนะคะยุ่งเลือกเส้นไปไม่ถูกนะคะบางคนก็ถามว่าจะสะออนอะไรกันนะกันนะถนนเมืองไทยตีสะออนเพราะตีเห็นเพราะตีได้สัมผัสเพราะตีได้ อ่าสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ความอลังการความเจริญและการก่อสร้างของเพิ่นเนาะการก่อสร้างของเพิ่นไม่ใช่เงินดำเล็กดำน้อยนะก่อนจะสร้างได้แต่ละครั้งนะคะทุกคนโอ้ยการเทคอนกรีตการก่อสร้างเหล็กแต่ละเส้นนะคะบอกได้เลยว่าเส้นหนึ่งไม่ใช่เส้นเล็กๆน้อยๆนะเส้นใดก็หนากากสากนะคะทุกคนสางกันไปสานเป็นแผ่นเป็นแผ่นเอาลงเป็นตาสะออนเนาะแล้วก็กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะกว่าจะได้มาแต่ละเส้นแต่ละสายต้องใช้ความพยายามนะคะต้องมีเทคนิคในการทำและต้องมีเทคนิคในการก่อสร้างด้วยนะยอมรับว่าคนไทยเก่งจริงๆเรื่องการสร้างการพัฒนานะคะและการสร้างของเพื่อนก็บ่ได้เสียเปรียบผู้ใดเด้อทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแม้แต่เหล็กเส้นหนึ่งปูนถุงหนึ่งนะคะก็ไม่ได้นำเข้านะคะคือของภายในประเทศทั้งนั้นผลิตเองในประเทศค่ะทุกคนผลิตเองใช้เองทำเองนะคะแต่ตอนทำตอนตอนสร้างนี่ก็น่าจะมีกลุ่มแรงงานต่างด้าวบ้างนะคะทุกคนต่างด้าวอาจจะมีนะคะอาจจะมีเพราะว่าจากประสบการณ์เนาะอันนี้คือประสบการณ์จริงนะคะจากที่อ่าพี่สาวแฟนตีเนาะป้าตีอ่ะเพิ่นเป็นคนไทยนะคะแฟนตีก็เป็นคนไทยแหละค่ะหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าตีอ่าตีมากับแฟนตีจากลาวมาไทยนะคะขับรถมาได้ยังไงนะคะบางคนถามนะแฟนตีเป็นคนไทยตีเป็นคนลาวนะคะอ่าแฟนเป็นคนขับตีไม่ได้เป็นคนขับนะคะตีเป็นคนนั่งซ้อนท้ายแล้วก็ถ่ายภาพรีวิวเนาะนั่นแหละค่ะอ่าจะให้ตีขับนี่ตีขับไม่ได้หรอกค่ะแต่ตีเดินนะตีเดินผิดเลยนะคะทุกคนขับน้ำบ้านนี่ขับได้ค่ะแต่ถ้าขับออกมาถนนใหญ่นี่เห็นรถตีก็ตื่นแล้วค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าแค่เห็นรถนะเห็นถนนตีก็ตื่นแล้วเพราะว่าตีกลัวไปไม่ถูกนะคะกลัวไปไม่ถูกแต่กลัวเลยกว่าจะกลับรถได้แต่ละครั้งนี่โอ้ยเหนื่อยเลยค่ะทุกคนแทบถอดใจรถก็เยอะและเวลาจะข้ามนะคะทุกคนอู้หยุดหยุดย่อนย่อนนะใจหายใจคว่ำนะคะทุกคนกว่าจะข้ามได้เนาะก็อย่างว่าแหละบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ <laughs> ไม่เคยอ่าไม่ค่อยพบเจอความเจริญอยู่แต่น้ำให้น้ำนาอยู่แต่น้ำรั้วน้ำสวนขับรถน้ำหมู่บ้านธรรมดาธรรมดาตามซอกตามซอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกนะคะทุกคนดูค่ะดูความแปลกหูแปลกตาดูความเจริญของถนนเมืองไทยนี่อยู่เขตก็เรียกว่าอยู่เขตอำเภอหรือว่าจังหวัดชายแดนลาวไทยนะคะคั่นแค่แม่น้ำโขงนะคะทุกคนดูค่ะถนนนะคะใหญ่โตมโหฬารอลังการงานสร้างมากๆสร้างมันไม่เสร็จนะคะแต่ก็ยังเปิดไซต์เป็นบางส่วนเพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้เดินทางผู้ใช้รถใช้ถนนเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละค่ะเพิ่นสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ต้องเพิ่นเรียกว่าไม่ต้องใช้งานพิธีเปิดนะคะพิธีเปิดพิธีปิดอะไรไม่มีนะคะ สร้างเสร็จ ไซเลยนะคะ สร้างเสร็จไซเลยไม่มีพิธีเปิดนะคะ แต่ว่าตอนพิธีอ่าตอนสร้างนี้น่าจะมีเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านก็ตามเขาเรียกว่าตามแต่ละพื้นที่เพิ่นอาจจะมีพิธีเปิดในการก่อสร้างอาจจะมีการตอกเสาเข็มมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นพิธีเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้าพูดถึงการก่อสร้างถนนนะคะ ทุกคน ถ้าพูดถึงการก่อสร้างถนนตีว่าถ้าสร้างแล้วเสร็จนี้ตีว่า จะสวยงามมากๆนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนข้างล่างก็เป็นถนนมิตรภาพนะดูค่ะอุ้ยสุดสายตา เสาเรียนซ้ายไล่นะคะ แล้วก็จุดเส้นนั้นเพิ่นจะเปิดไซแล้วเนาะเส้นนั้นเนาะเพราะว่าเป็นเส้นรอบนอกเมืองไปสู่ท่าน เขาเรียกว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ เป็นเส้นรอบ หนองคายค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านใครบ่สะออนแต่ตีสะออนเด้อสะออนเพิ่นสร้างได้สร้างดี สร้างแล้วสร้างอีก พัฒนาแล้วพัฒนาอีกพัฒนาเรื่อยๆไปถนนเมืองไทยปรุงใหม่อย่างกระดอกเห็ดนะคะถ้าพูดถึงดอกเห็ดนี่ก็น่าจะเกิดเป็นยามเนาะทุกคนถ้าปรุงเหมือนหน่อไม้ก็หน่อไม้ก็เป็นยามเหมือนกันนะคะลูกๆแต่ว่าถนนเมืองไทยมีการก่อสร้างนะคะ ทุกคนการขยับขยาย อยู่ตลอดเวลานะคะ มาวันนี้เสาไฟขึ้นมามาวันหน้าอาจจะมีเกาะกลางถนนมาวันหน้าอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นสะพานลอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะและทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วมาได้มาจากภาษีของคนไทยนะคะ ภาษีของคนไทยทุนทรัพย์ของคนไทยนะคะ ที่นำมาสร้างยอมรับว่าภาษีของคนไทยสร้างได้หลายสิ่งหลายอย่างจริงๆนะคะ เสียภาษีไปไม่ต้องเสียดายนะคะ ได้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ จุดนี้นะคะ ตรงนี้เพื่อนก็จะ อ่าเพื่อนเรียกว่าทำสะพานนะคะทำสะพาน อ่าเพื่อนเรียกว่าถนนสะพานกลับรถกันแล้วกันถนนต่างระดับเรียกว่าสะพานกลับรถแหละค่ะพี่ๆทุกท่านทุกคนดูค่ะ ถนนทั้งกว้างทั้งใหญ่นะคะ ถนนกว้างมากใหญ่มาก แต่เพื่อนก็ยังสร้างกวมไปเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแล้วเสร็จแล้วตีจะมาอัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ความคืบหน้าก็ได้ส่ำนี้เนาะพี่ๆก็มาถึงจุดนี้นะคะ ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า